เลย มา สบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไป ทุกผู้ทุกคนวันนี้ก็มาพบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ กับเมนู แกง แกงอ่อมเนื้อฮ้อนๆเลยพี่น้องอายทวนๆขึ้นมาคุณอาย ไอ้อ่อมเศษเนื้อเลยพี่น้องเลย มาวันนี้ก็ใส่สามแน่ในจังหน่อยเนาะ ใส่หลายมันนี่ กินกินดิบมาสลับกันกับดิบเนาะพี่น้องเนาะ มา เอ้ยลุยกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะชิมก่อน โอ้ยบอกว่า ต้มเนื้อ เศษผักขมๆอำลำเลย ใส่ผักใส่ อืม อืม ส่วนกระทบมาผลเลย อืม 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 ลงโมเมนต์กินอย่างเดียวนะ รอบนี้ สูตรบำบัดไทยใส่ผัก หลายๆเลยพี่น้องเอ้ย เน้นผักเด้ เนื้อน้อยๆ เน้นผักเลย คำโตๆลุย คำบอกผมเทกา บ่หาไปกินกับลาบกับก้อย อีกอย่างคือบ่ขมเฮามากก็กินได้เบิดพี่น้อง ขาขาอ่อน อ่อมเนื้อเศษ เศษเนื้อเอาเอามากันแทะมือเข้าประดับดิน เสียงฝนก็พอเสียงฝนเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดอยากถ่ายคลิป เดี๋ยวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นำกันเนาะฝนก็ย่ามันเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผักนางเลือดด้วย ตกเนี่ยครับพี่น้องเอ้ย ขาลงนี้ ฟ้า พยากรณ์อากาศกับแม่นขนาดเนาะ ถ้าฝนสิตกก็ตกอยู่เด้อ อืม อ่ะ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องเพียงแค่นี้นะพี่น้องเนาะจะพอกันในคลิปหน้าอ่ะมื้อนี้ก็ขอลากันเพียงแค่นี้สบายดีสวัสดีครับ